สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมเจริญ Channel หรือลุงเจริญ เรียกลุงเจริญดีกว่าเนาะ เพราะว่า channel ของลุงมงคลกกอกเขาเป็นน้องชายเขาก็ยังเป็นลุงเลย อันนี้เป็นพี่ชายก็ต้องเรียกว่าลุงนะครับ ลุงเจริญนะครับ ลุงเจริญ Channel ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ เพราะเมื่อวานหลังจากเมื่อคืนแน่เนาะ หลังจาก ดูไลฟ์สดของ ลุงมงคลกกอก Channel เนี่ย ลุงมงคลกกอกก็ช่วยเชียร์ช่วยไลฟ์ช่วยเชียร์ให้ ทำให้ FC มี FC ของลุงพลกกอกมาติดตามช่องเจริญ Channel เนี่ยนะครับ มาเมื่อวานมาเยอะครับ เกือบร้อยครับ เกือบ190กว่าคนอ่ะก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ FC ของลุงพล FC ของลุงพล ลุงมงคลกกอก ใจถึงแต่ลุงพลครับ ครับเราก็เป็นห่วงลุงพลครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ของลุงมงคลกกอกนะครับ ก็ผมก็เป็น FC ของลุงมงคลกกอก ก็ทำให้ยังไงอ่ะ มันความเห็นเป็นฝ่ายเดียวกันอ่ะแต่ว่าเราเป็นฝ่ายเดียวกันอ่ะ พูดภาษาชาวบ้านก็พวกเดียวกันนะครับ มันก็ต้องมีพรรคมีพวกครับ ความเห็นตรงกันไม่แย้งกันก็ถือว่าเป็นฝ่ายเดียวกันนะครับ ไอ้เรื่อง ลุงพลน่ะ ผมก็สบายใจแล้วเราไม่ต้องชนะแน่นอนดูมาหลายที่ดูทนายเขาก็บอกว่าอะไรนะ ทนายเขาบอกว่า ไอ้กฎหมายฟอกเงินน่ะเอาอะไรไม่ได้หรอกกฎหมายฟอกเงินน่ะเพราะต้องเอาผิดเฉพาะคนค้ายาเสพติดหรือคนนักการเมืองใหญ่ๆที่รวยแบบว่ารวยผิดสังเกตเนี่ย ได้เงินเดือนละหมื่นกว่า 20,000 30,000รวยเป็นร้อยล้านเนี่ย ถ้าอย่างนั้นอ่ะจะมีกฎหมายฟอกเงินนะครับ เขาก็แจ้งไปได้แต่อันนี้เราสบายใจได้ละ แต่เรื่องลุงพลนี่ผมจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นละผมจะพูดถึงเรื่องที่ว่าเนี่ย ถ้าลุงพลนะสร้างพญานาค องค์พญาหลวงพ่อพญานาคหลวงปู่พญานาคเลยนะ สำเร็จนะ ตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งดึงดูดเงินนะ คนบ้านกกอก ก็จะมีรายได้ เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะขนาดนี้ยังเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแค่นี้ยังดึงเงินต่างประเทศเข้ามามากมายดึงเงิน YouTube เข้ามามากมาย ซึ่งการเสียสละของ น้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตเนี่ย เป็นตำนานนะครับเป็นตำนานว่ามันจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตอาจจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาเพราะเป็นมันอะไรอ่ะ ถ้าเกิดองค์พญานาคขึ้นมาเนี่ยก็ เป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่นะจะสืบไปชั่วลูกชั่วหลานอีกหลายปี ยกตัวอย่างตำนาน เกิดจากความผิดพลาดอะไรนะหอพิซซ่าที่ประเทศอิตาลีหอเอนอ่ะ อันนี้ก็เกิดจากความผิดพลาดของวิศวกรนะ เกิดจากความผิดพลาดของวิศวกรให้ทรุด สร้างฐานรากไม่ดีทำให้เอียงทำไมเขาไม่ทุบทิ้ง <laughs> ทำไมเขาไม่ฟ้องร้องทำไมเขาไม่เขาด่ากันนะแต่คนแต่ก่อนนะ จึงกลายมาเป็นตำนานและเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นสถานที่มหัศจรรย์ของโลกนะติดหนึ่งในมหัศจรรย์ของโลก เหมือนกับอาจารย์เฉลิมชัยนะครับต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะที่ว่าเขาสร้างวัดร่องขุ่นอ่ะ สร้างวัดร่องขุ่นมาเนี่ยก็เป็นตำนานไง ตอนสร้างก็โดนด่าเยอะแยะโดนชาวบ้านโดนไล่ด่าก็เยอะแยะเข้ามานะ <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นตำนาน ดึงนักท่องเที่ยวนำเงินเข้ามา ที่ลุงพลสร้างนี่ก็เหมือนกันนะครับหลวงปู่พญานาคเนี่ย พ่อปู่พญานาคนะ ถ้าสำเร็จนะจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งดึงเงิน แหล่งอะไรเข้ามาคนก็จะไปเที่ยวเศรษฐกิจก็จะดีนะดึงเงินต่างประเทศเข้ามาด้วยนักท่องเที่ยวว่าข่าวมันดังไปทั่วโลกถ้านักท่องเที่ยวเข้ามานะเขาก็ต้องมาเที่ยวก็ต้องมาเห็นเหมือนเข้าไปที่นู่นน่ะถ้ำอะไรนะที่ถ้ำที่เด็กติด13คนน่ะนักท่องเที่ยวมาทุกคนก็ต้องไปอยากไปเห็นตรงไหนที่เด็กติดอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็ต้องมาบ้านกกอกอยู่ตรงไหนก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว พูดถึงยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ พูดถึงยูทูบเบอร์นี่ก็ มันเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งของทุกๆคนนะครับโอกาสทุกๆคน เขาบอกว่าผมเข้าไปดูใน YouTube ตอนนั้นเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ เป็นดาราทุกคนเขาบอกว่าโลกนี้คือละครโลกนี้คือละครนะครับ เราทุกคนเนี่ยเป็นพระเอกนางเอกกันหมดอ่ะ สังเกตว่าคนส่วนใหญ่อ่ะเข้าข้างคนส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองเป็นคนดี อันนี้นะครับผมฟังมานะ คนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยทุกคนเลยเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วก็คนอื่นเป็นคนไม่ดีแล้วก็มัน โยงมาเรื่องไอ้ โลกนี้คือละคร แต่เดี๋ยวนี้เราจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะมันเหมือนเราอยู่บนเวทีมันเหมือนเราอยู่ในจอเลยถ้าคุณทำไม่ดีแป๊บเดียวก็ออกมาเลยนะสมัยก่อนเราพูดไว้ตรงมันได้สมัยนี้ละ แล้วเราอ่ะเป็นเจ้าของทีวีกันทุกช่องเลยทุกคนนี้เป็นเจ้าของทีวีนะคนรวยทุกคนนะครับ คุณมีช่องทีวีเป็นของตัวเองนะคุณรู้หรือเปล่าสมัยก่อนนะนาทีเป็นแสนนะจ้างโฆษณาจ้างอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้เราสามารถถ่ายทอดสดไลฟ์สดอะไรไม่ต้องเสียเงินนะครับ ไม่ต้องเสียเงินทำให้เรา มีโอกาสที่จะ เอาตัวเองออกมานำสู่ช่องทีวี อันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ผมจะมา ยังไงอะ มาแนะนำตัวมาสร้างตัวเองแล้วเขาว่าคนแก่แล้วทำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปคนแก่แล้วไม่มีค่าไปไม่ต้องมา อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเราต้องพัฒนาตัวเองครับเพราะเราเกิดก่อนเด็กครับยังไงเราต้องฉลาดกว่าเด็กครับว่า เด็กเกิดมาทีหลังมาละเกิดมาทีหลังเราทำไมเขาฉลาดกว่าเราเด็กบางคนน่ะ อายุ9ขวบ8ขวบ9ขวบ10ขวบ12ขวบเนี่ยยังโอ้โห พูดภาษาอังกฤษได้ป้อป้อป้อแล้วมีเด็กคนหนึ่งที่เคยดูคลิปไหมครับที่ว่าเด็กพูดได้11ภาษาเฮ้ยเด็กนั้นก็พูดได้ทุกภาษาเลยเด็กขายของธรรมดาทำไมพูดได้เยอะแยะ การนี้จึงเป็นที่มาของผมตัดสินใจเรียนภาษากัมพูชาเรียนภาษากัมพูชาเรียน3เดือนก็สามารถพูดได้นะก็ทำ จึงมาทำคลิปเนี่ยแต่ จะให้เรียนอย่างเดียวก็เบื่อก็ต้องมาพูดอะไรมั่งเลยมี FC ของเป็น FC ของลุงมงคลกกอกเนี่ยแล้วก็จะหาเพื่อนมาพูดคุยอะไรกันเนี่ยครับ ปรับทุกข์สารทุกข์สุขดิบ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> อยากให้มันตัวเองออกทีวีโทรทัศน์ของตัวเองอ่ะมีโทรทัศน์แล้วเราต้องออกทุกวันทุกวันวันละ5 นาที 10 นาทีก็ยังดี อันนี้ได้รับคำแนะนำจากในยูทูบเบอร์นั่นแหละดูในยูทูบเบอร์นะในยูทูบเบอร์นี่มีอะไรความรู้เยอะแยะมากมาย จากเข้ามาอยู่เนี่ยถ้าเราไปดูในสิ่งที่ดี เราตั้งใจฟังในสิ่งที่ดีเราก็จะได้ความรู้มาปรับตัวอย่างตัวผมเองอ่ะก็แต่ก่อนเคยกินเหล้าเคยสูบบุหรี่เคยอะไรเยอะแยะเดี๋ยวนี้ก็เลิกหมดละไม่เอาสักอย่างเลย ก็จึงเพราะได้ความรู้จากในนี้แหละใน YouTube นี่แหละไปฟังอาจารย์ฟังพระฟังโน่นฟังนี่ฟังนักวิชาการมันก็ได้ความรู้ขึ้นมาผมชอบฟังนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็อยากจะฝากนะครับฝากเรียนภาษากัมพูชาถ้าไม่เรียนถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็มาคุยกันอย่างนี้แหละผมก็จะมาแสดงอย่างนี้ทุกวัน <laughs> แสดงตัวตนเพื่อให้คนรู้จักนะครับครับผม จะได้เป็นโอกาสให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับที่จริงเราก็ผมก็เป็นคนพูดไม่เก่งหรอกเป็นคนไม่กล้าพูดไม่อะไรด้วยนะครับ งั้นคลิปนี้ก็จบ เดี๋ยวเอาหน่อย ผมเคยพูดไปแล้วคลิปก่อนนะกลัวจะไม่มีคนเข้าไปดู เขาบอกว่า ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่คนคนหนึ่งทำได้แล้วคนอีกคนหนึ่งจะทำไม่ได้ นี่ผมก็เอามาใน YouTube นั่นแหละมันไม่อ่านคำคมอะไรนี่แหละครับ ครับแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวต้องรอดูลุงมงคลกกอกเนี่ยกำลังรอดูไม่รู้จะไลฟ์กี่โมงครับงั้นจบแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ